นี่นะครับ เข้ากับผัดหมูครับ หมูบดครับนี่จะ เฮ็ดให้มันแห้งๆก่อนนะครับเนาะ เฮ็ดให้แห้งๆก่อนครับ พ่อครัวหัวปลา นี่ครับ นี่ ครับ
พอมัน
พ่อแห้งๆครับเบิ้งไกลๆครับพี่น้อง
ยาก ไฟบ่พอ
โอ้
บ่ไฟหลายมันแซ่บ
ย
ยับ งบหน่อย
เออครับ
ใส่โดดใส่โดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟัง
ดีไฟลงอีกนะลูกไฟมันแห้ง
ไม่เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังแบ่งคืนก่อนเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง
ดีไฟลงอีกดีลงอีก เออ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเนี่ย
อาจารย์ไงก็สอนแล้วมึงมา
นะครับ จะเติมน้ำมันลงไปครับ
อ่า
พอพอพอ
อ่า
มาเอาไข่มา
มาสื่อมาได้ผมว่ามึง
นี่ครับ
ใส่ใส่ลูกใส่เทลงเบิดเลยใส่ ต้องเบิดจักบาท
ไข่ใส่ครับบัดนี้ครับ
ร้อยยี่สิบบาทอ่าเข้าใจ
ไข่ไข่ไข่
มันหลายก่อน
อื
บ่ไรจะพอดีเลย
ม
มันสีแห้งอยู่เรื่องของคอย
ใส่ไข่ครับใส่ไข่
โย่น้องมันดู
โอ้ยสุดยอดหลาย
เราก็มาล้างหม้อ
ไป พัด นี่สังฆทานโอ้ย
เอาลูกฮะ
เขามีขนมคือเขาเขาพัดเขาไปให้เขาใส่กล่องใส่กล่องกับพ่อสังฆทาน
อืม มาทานครับ ตัวนี้ก็คนให้เข้ากันครับ
มาเอาไปซอยน้ำท่วม
ให้มันแห้ง
ทำดาไปซอยน้ำท่วมพัดครับพัดกระทะเดียวไอ้นี้มัน
ซ้ำไข่มาท่านแห้งนะ
แม่น
ใส่ซีอิ๊ว
อ๋อใส่
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับ
พอแล้วพี่พ่อ ไว้ใส่อีกรอบหนึ่งนะ เกลือเขา ต้องเกลือข้าว
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับ สุดยอดเลย
น้ำมันพืชอีกนิดนึงหรอพี่
คนให้คนให้เข้ากันครับคนเข้ากัน
นี่นี่ตัวกลางนี่
น้ำมันพืชลงไปอีกครับ
ก็ครับ
เอาน้องไปแล้ว
ยอดยอด
ยอดลายสุดยอดลาย ทีเด็ดแห้ง
อีแน่วะเขาวะเขาครับเขาเขาเขาเลย
เอาเขาใส่ครับบัดนี้ครับ เมนูข้าวผัดครับ
เขาอีแน่เขาอีแน่
โอ้ยสุดยอดหลาย
อันนี้เลยนี่ ไอ เออ
เออไอเออ ไอยังครับ
แค่รถเก่า
แครอท
ทำหัวหอมใหญ่
อ cเซสซอรี่ครับ หัวหอมใหญ่ครับแล้วก็
เขือเทศ
มะเขือเทศแครอท
ใส่เด้ออย่าลืม
คนๆใส่กันครับวันนี้คนๆใส่กันครับ นี่นะครับ
มันมีได้หรอ
เดี๋ยวให้มันให้มันแตกก่อน
นี่ครับ
มันแตกมันแห้งจะหน่อยเขาจะค่อยปรุงทีหลัง
ตอนนี้รู้สึกว่าพ่อครัวสิเมื่อยแล้วครับป่วยแขนแล้วครับ
ไอ้อีกวะ
หมอว่า
ตัวแม่จะไปใส่ผมกับนี้บอก
ฮัลโหล
บ่ มันย่านคนที่กระบุนนะมีหลายคนหลายแบบครับ
บอก
ครับเอาแบบเอาแบบกลางๆดีกว่า
ปัจจุบันไอ้ท็อป
ซอย
อยู่หรอมาทั้งมา
อืม เมื่อยไปต่อย
ไอ้พวกนั้นเนี่ย ฮะ ฮะ เอาถึงไปหรอ
อีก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 พอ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 
ยัง
ใส่น้ำตาลครับ
มันก็บ่ห้วยก่อน
เอา
รถรถดีเลย
น้ำมันหอยว่าไอ้อู้น้ำมันหอยไอ้น้ำมันหอยเนี่ย
เออ เผาอะไร
เบิดได้น้ำน้อยเบิดเบิดรถมันยัง จะเบิดได้
น้ำมันหอยครับน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอย เบิดแล้วบ่นี่
เบิดเลยลูก
คือ ไอ้ต้อม มันสุบสุกซ้ำกัน
อืม
ยังไอ้คุณเชียง
กุนเชียงครับ
รถรถดีลงเลย
ใส่กุนเชียงต่อเลย
มันกินอยู่
ข้าวผัดมหัศจรรย์
มันมีในหลายบาทเลยกว่า
อืม อ๋อ
รสดี
รสดีครับ
เอาอีกอีกอีก
โฆษณาต้องเขาด้วยรสดีครับรสดี
พอพอพอ
พอแล้วครับ เพิ่มความนัวครับเพิ่มความนัว
เอาฝาขาวกับฝาเขียว สีขาว
เพิ่มความนัวครับ เนี่ยฝาฝาขาวฝาเขียว
การถือ อีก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 
ปั๊บ ใส่หลายแสบหลายครับ
แต่ไรก็เข้มมาแล้ว
บออีกอีกอีกพอพอพอ
ใส่หลายครับแสบหลาย
แต่ไรก็เข้มมาแล้ว
เอาเสียไปก่อน
ฝาขาวครับฝาขาวบัดนี้
พอพอพอกึมไอ้มานี่ไอ้ อันนั้นนี่กึม
ยังอยาก
ซอสพริกซอสพริก
นี่หอดซอสพริกอีกเอาครับ เครื่องหลายแห้งครับ
ทิ้งลงไป
ซอสพริกครับ
อะไรโลดบอกเอาอัน
พอให้พอพอ
อืม
เขาแย่เบิดครึ่งหัวละ
นี่นะ
สูตรยังนี่สูตรยังนี่ สูตรใดนี่
สูตรบ่มีไทย
อื้อหือ
โอ้
นั่นกว่า เอาเบิดเป็นตัวเหรอ
เนี่ยว่ะ
อืมอืม
โอเคแล้ว อาซิบังอาซิบังขนาด
ได้เรียบร้อยแล้วครับ
นั่นเอาน้ำหมอกเหล็กมาอีก
ใส่ครับ โรยหน้า โอ้สุดยอดครับ รสเด็ดมากเลย หอมมาแล้วครับหอมมาแล้ว
แก้วใครวะ
มาอีกครับ ใส่เพิ่มเข้าไปเยอะๆครับ
อร่อยอยู่
บ่
ฝั่งนี้เยอะครับ
บ่ได้ใส่ตัวชูรสเท่านั้นล่ะ ใส่อีกบ่ล่ะบ่หันบ่ได้ใส่ชูรสได้ใส่ตัวรสดี เอาใส่นิดนึง
แต่ลายเสียบลายตัวนี้ใส่หน่อยเสียบหน่อย
บ่หันบ่ได้ใส่ชูรสนี่พอพอพอ
กระทะแรกใส่อยู่เด้
เออทำแรกใส่แต่ว่ากระทะสองผมบ่ได้ใส่ใส่รสดีพอ
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวคนสองที่คนสอง
เอา ปิดเก็ต อาซิเบิ่งซิเบิ่ง
แยกตั้งนี่มา
คนสองให้ขึ้น
เรียบร้อยแล้วครับ
ปิดมันเนาะ
เมนูวันนี้เรียบร้อยครั
ยัง ยังว่าเสียใส่อันนี้ยังว่า
บ เมนูข้าวผัดครับเผ็ดหลายๆครับเต็มหม้อครับพี่น้อง สูตรลับเฉพาะช่างต้อยครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับ
ไม่
เอฟ ซี ครับที่ติดตามดูครับ <laughs> ดูช่างต้อย ทำกับข้าววันนี้ครับ